ครับสวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆครับพี่น้องเด้อ บรรยากาศ เขาเขียว ฝนตกมา ก็ได้ชื่น ลมแห้งครับพี่น้องเด้อลมเด้อ ใส่ไม้ครับว่าใส่บ่ได้มันสิบ่บาป สุภาพฟาร์มครับ พิกัดกับบ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ก็สิถ่ายงัวแม่ลูกให้เบิ่งพี่น้องเด้อ หาเจ้าของว่าท่านพ่อ โอ้ครับนี่นี่นี่ครับพี่น้องเอ้ย หาเจ้าของว่าท่านพ่อครับ แม่โพนอ่างลางดีอยู่ดีแหละครับ หนังดีหนังหนาดีอยู่ครับเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยครับรับประกันแข้งขาให้สิบห้ามือพี่น้องเด้อ ความสูงร้อยสี่สิบบวกลบ ลูกไส้ครับ <laughs> สองเดือนกว่า ลูกตัวสองพี่น้องเอ้ยเขาดอเขาตากบามัน เอารถแล้วรถเรียกอ้าว ไม่ผู้อยากได้ไปเลี้ยงบ้าง เอา นมก็ดีนี่ครับหนาหนาดีดีเลยหนารอหนางามเอา ขายตึกเถือกขายออกขายขาดทุนไปเลยครับพี่น้องเด้อ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับเอาเอาไปเลยบ่นี่ครับ ดำราคา หมุนเวียนเปลี่ยนไป ไปเลี้ยงไปคุ้นพี่น้องเอ้ยอยู่กับผู้เลี้ยงอยู่กับมีการมีหยาดอก มีหยามันก็เป็นตัวไม้ครับนี่ ลูกชายก็ว่าขี้ไรเลยสองเดือนกว่าแล้ว หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยพี่น้องเด้อ หลายคลิปแล้วก็สิบ่บรรยายไปไหนดอก เอาง่ายๆเอาเร็วๆนี่ โอนดีอยู่ครับมันขาดน้ำเลี้ยงซื้อบ่มีหยานี่ครับ หางกันเลยคอเข้าอยู่ครับ นั่นล่ะเครื่องดำเด้อครับเครื่องดำเครื่องบด น้ำเมียก็ออกแล้วดีครับพี่น้องเด้อส่งสิขึ้นแล้วเมื่อ ครับ เอาไปข้าวเดียวก็ทับเอาไหมพี่น้องเด้อมันคมที่สองครับนี่ คมที่สองแม่สนลูกสวยลูกแรกครับ พี่น้อง นี่ ลูกไส้ก็คมกินแตะนมนี่เดี๋ยวนี้ ว่ามันอ้วนหลายแฉนันตันดีดีครับพี่น้อง นี่ หูดีสำนะ หูดีทั้งเมียทั้งลูก ครับ เอาด่วนๆนี่ก็จะลดราคาลงมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยครับสดสดแม่สดลูกสวยนี่ ครับ นมดีดีนมเลี้ยวดีดีนมตีบ่มีเตียงเด้อครับพี่น้อง เครื่องดำเครื่องบดหูดำเต็มใบครับ เบอร์ลึงน้ำไตน้ำรางนี่ครับ นี่เบิ่งเลยพี่น้องเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลัง หางยาวดีขัวหางงามดีครับลากดินไปละความสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบแล้วครับ นี่ เที่ยงดี ว่าไปใส่มาใส่ละยุ่งที่ละครับ ยังไงยังไงผมมาเร็วเบิ่งมาจังซี่ครับ กลางไปหาไงเลยพี่น้องนะเบิ่งมุมนี้นะ อ่ะ เบิ่งตรงมุมได้ นี่พี่น้อง หมื่นห้าพันห้าร้อยเอาด่วนๆเลยครับ โทรก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สุดคุ้มครับ ว่าสดๆเนาะสองปีกว่า ครับใจลูกแล้ว เขาออกว่าสิบปีไหมเขาออกบางนิ้วนึงอ่ะพี่น้องเอ้ยเกมดำเปื้อๆใหญ่เป็นหนางว่า ลูกสองลูกสามไปก็ตีร้อยสี่สิบไปห้าสิบละ เอา หมื่นห้าพันห้าร้อย ส่งให้ฟรีทั่วอีสานเด้อครับ เหมาเบิดเลยก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ เหมาเบิดนี่ สองคู่นี่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ นี่เอาไปเบิดเลยพี่น้องเรียนเที่ยวเดียว อ่ะถือว่าสุดคุ้มงัวเด็กงัวตั้งสี่ตัว ครับ อ่ะพี่น้องด่วนๆเลยสนใจก็ ทักมาโทรมาครับ เข้าใจได้แล้วยามนี้เนาะครับยามยากยาม เงินกับทองในหน้าฝนครับผู้ใดก็ได้เส้นยาก น้ำหันน้ำนี่หลายสิ่งหลายอย่างครับเพราะว่าผู้ใดหรอกครับ นั่นล่ะ ครับผม อ่ะครับ ขอขอบคุณขอบคุณด้วยครับที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้นำนะครับพี่น้องนะ ที่ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ครับผมก็ขอจบคลิปไปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ